ครับสวัสดีครับคุณแม่ติ๋วสวัสดีคร
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะแม่
ั บ
จ้าจ้าจ้า
ติ๋วสวัสดีค่ะ
แม่ติ๋วฝันแม่นเนาะครับเนาะ
จ้า
งวดที่ผ่านมานี่เข้าตัวใดกว่าครับคุณแม่
อันได้เก้าหนึ่งงวดก่อนนะ
ได้เก้าหนึ่งบ่ครับ
จ้า
อืมสุดยอดสุดยอดครับผมงวดวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ
เก้าหนึ่ง อืม
เอฟ ซี แม่ติ๋วฝันดีที่บ่ครับ
ฝันดีตัวฝันว่าเขาเอาเงินมาให้
ครับผู้ใดล่ะเอาเงินมาให้ครับ
ฝันว่าเขาเอิ้นไปเอาเงินคนประมาณอายุสี่สิบปีนี่ล่ะสามสิบกว่าสี่สิบนี่ล่ะเอิ้นว่ายายมาเอาเงินว่าซั่น
ครับผม
อืมยายก็เลยไปบาดนี้
อืม
มานับเงินรถยายเลยถามว่าโอ้เงินมันคือหลายแท้ให้ตั้งว่าห้าหมื่นยายว่าเสียเพศหยังล่ะยายก็ได้ถาม
ครับ
เอาให้ยายไปซื้อลอตเตอรี่เด้อเพิ่นว่า
ครับผม
อืมเงินห้าหมื่นบาทยายเอามายายก็มานับมันโอ้ยเสียไปซื้อลอตเตอรี่แล้วบาทนี้ยายก็ได้วางสิฝันตอนนี้ได้บ่ได้ฝันหลายเลย
ครับ ฝันสั้นๆเลย
แม่นฝันจำนี่
ป๊าดโธ่ได้ซื้ออยู่บ่ล่ะครับลอตเตอรี่บาดนี้
ซื้อกันห้าศูนย์ที่
ซื้อห้าศูนย์เนาะครับเนาะ
อืมเออ ซื้อห้าศูนย์ซื้อห้าศูนย์ศูนย์
ครับผม
อันงวดก่อนนี่ฝันว่าอันได้เมื่อบ้านเก่าวันที่หนึ่งหน่อยหาเก้าก็เลยซื้อหมุนไปหมุน้มานะมันก็ได้ถือนะ
โอ ครับผม ครับงวดนี้ฝันว่าผู้ชาย
งวด แม่น
ครับ
ใส่เอาเอื่นไปเอาเงิน
ครับรู้จักกันบ่ล่ะครับผู้ชายคนนั้นอายุ
บ่จักบ่จักบ่จักจักมาแต่ไสแล้วเอื่นไปเอาเงิน
บ่ ว้ายครับ
มาพี่ยายมาพี่ยายว่าซั่นแม่นหยังล่ะย่างไปว่าสิเอาเงินให้เจ้าเพิ่นว่าห่วย
ครับ
มาดีใจแต่ดอสิเอาเงินให้ว่าซั่นไปฮอดเด้อนับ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 เงินให้โอ้ยบ่หลายแต่เงินว่าบ่หลายได้เงินตั้งห้าหมื่นเพิ่นว่า
ครับนับให้ห้าหมื่นเนาะ
อืม บาทแม่นยายก็เลยนับนับนับได้ห้าหมื่นบาทนี่ให้ยายไปซื้อลอตเตอรี่เด้อเพิ่นว่า
ครับ
ก็เลยนับเอาก็เลยจังว่าฝันได้จังว่าซื้อลอตเตอรี่เด้อมื้อเช้านี้
โอ้ซื้อไว้เรียบร้อยแล้ว
<laughs>
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งครับ
จ้าจ้า
จักใบล่ะครับคุณแม่จักใบล่ะซื้อไว้
ซื้อใบเดียว
ครับใบหนึ่งก็หกล้านครับ เอฟซีเนาะ
<laughs> จ้า จ้า
แม่ติ๋วเป็นผู้ที่ฝันแม่นเป็นผีหรือคนล่ะครับ
ว่ามันคนแล้ว
อืมคนเนาะครับเนาะ
จ้า
ขอโทษขออภัยครับ
คนสิ อืม
เป็นคนเอาเงินมาให้
จ้า
ครับผมจั่งใดอีกครับเลขสามตัวห้าศูนย์ศูนย์บ่ครับ
อันกะสิห้าศูนย์ศูนย์ตัว
ครับผมเลขสองตัวล่ะครับคุณแม่งวดนี้
ห้าศูนย์ตัวกับศูนย์ศูนย์
ห้าศูนย์กับศูนย์ศูนย์ตัดเลนเนาะครับ
แม่น
อืม
กันกันตามบ้านเลขที่มันกันหนึ่งร้อยห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้า
<laughs> เออบ้านเลขที่
หนึ่งห้าเก้ามันออกแล้วเนาะครับเนาะห้าเก้าเนาะครับเนาะ
จ้า จ้า
หนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าเก้าก็ลองกันไว้นำก็ได้ครับ เอฟ ซี อายุคุณแม่จักปีล่ะครับตอนนี้
หกสิบเอ็ด
อายุหกสิบเอ็ดปี
หกสิบเอ็ดอย่างหกสิบสองบ่ทันหอดหกสิบสองก็ได้ดอก
ครับผมถือว่าฝันดีครับ
อีกเดือนสองเดือน
ครับผมอุ้ยขอบคุณคุณแม่ได้หลายครับที่ให้แนวทางมีหยังอีกครับมีหยังเพิ่มเติมอีกอยู่บ่ครับ
จ้าจ้าจ้า จ้า บ่มีหยังแล้วมีเท่านี้ฝันเท่านี้
มีเท่านี้
งวดก่อนกับแฟนฝันสันก็นี่ฝันว่าจะเมื่อบ้านตอนนี้คือวันที่
บ่ครับ ครับผมครับผมขอบคุณหลายๆครับแม่ติ๋วขอบคุณครับสวัสดีคร
จ้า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 สวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะ
ับ
จ้า
แม่ติ๋วขอบคุณค่ะ
ครับผมเนาะเดี๋ยวสิ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณแม่ติ๋วค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าผู้ชายเอาเงินมาให้ห้าหมื่น เลยตีเป็นเลขห้าศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ห้าศูนย์หรือตัดเลนก็ได้ค่ะท่านผู้ชม ตัดหน้าตัดหลังเลนเนาะค่ะเนาะหรือศูนย์ศูนย์ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม บ้านเลขที่ของคุณแม่ติ๋วกับบ้านเลขที่หนึ่งห้าเก้าอายุหกสิบเอ็ดปีค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณแม่ติ๋วประจำงวดวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ สำหรับคลิปนี้เท่ามีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ก็ให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆค่ะ ก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมลอทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใส่ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ